คือว่าเราเห็นว่าพื้นที่ที่ใต้ต้นปาล์มเนี่ย มันเป็นพื้นที่ว่างนะครับก็เลย ลองหาวิธีว่าทำปันพืชได้บ้างเผื่อมันเกิดได้เสริมขึ้นมาจากนั้นลักษณะเด่นของปลาชะโอนนะครับ คือสิ่งสิ่งแรกเลยสำคัญคือเนื้อ เนื้อปลาเนี่ยมีรสชาติที่เขาเรียกว่าที่มัน อ่าตะวันออกเรียกว่าเนื้อปลามันร่อยนะครับพอเรามาเปรียบเทียบ กันระหว่างปลาดุกกับปลาโอนเนี่ยเราไม่ต้องเลี้ยงมาก นะแต่ว่าราคา สูงมาก นะครับกิโลกรัมหนึ่ง ขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับถึงห้าร้อยห้าสิบครับ ชื่อบุญโชคนิ่มหนูครับผมตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าศูนย์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีคนลุ่มน้ำชะอวดครับ อยู่ที่หมู่สอง บ้านท่าสะท้อนตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เดิมที่ตรงนี้ซ่องหลายครึ่งครับตรงนี้ เมื่อก่อนปลูกปาล์มครับปลูกปาล์ม เนื้อที่ปาล์มเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้นะซ่องหลายครึ่ง ปาล์มเนี่ยปลูกมาสิบกว่าปีเลย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เรามา ปรับปรุงต้นปาล์มนะครับใจเป็น ทำบ่อปลาขึ้นมาเลี้ยงปลาในสวนปาล์มครับ แล้วก็มีผึ้งมีอะไรด้วยครับคือว่าเราเห็นว่าพื้นที่ที่ใต้ต้นปาล์มเนี่ย มันเป็นพื้นที่ว่างนะครับก็เลย ลองหาวิธีว่าทำปันพืชได้บ้างเผื่อมันเกิดได้เสริมขึ้นมาจากนั้น ก็เลยลองทำบ่อบ่อบ่อปลาโดยใช้เป็นบ่อบ่อซีเมนต์นะครับ มามาทำเป็นบ่อแล้วก็ลงเลี้ยงปลา ในในตรงนี้นะครับมีตั้งแต่ ปลาดุกนะครับ ปลาหม้อ นะครับและที่ทำที่ที่เป็นที่ขึ้นชื่อก็คือตัวนี้คือมีปลาชะโอนมันมีที่มาที่ไปครับ ปลาปลา ที่เลี้ยงด้วยไปนี่ครับปลาดุกปลาหม้อเนี่ยครับ คือถ้าเราเลี้ยงมากใช่ไหมครับเลี้ยงมากเนี่ย ต้นทุนบาก แต่ว่าเวลาเราจับไข่เนี่ยกำไรน้อย นะครับ พอเรามาเปรียบเทียบ กันระหว่างปลาดุกกับปลาโอนเนี่ยเราไม่ต้องเลี้ยงมาก นะแต่ว่าราคา สูงมาก นะครับกิโลกรัมหนึ่ง ขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับถึงห้าร้อยห้าสิบครับ ปั่นปลานี่ได้มาจากสุราษฎร์ครับในสมาชิกเราเป็นเครือข่ายอยู่กับ ที่ ห้องที่ม่านอยู่กับสุราษฎร์ครับ ความรู้ก็ตอนแรกก็ศึกษาศึกษาตาม เราเราไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้นะประมงนะครับ ก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ดูวิธีการต่างๆแล้วก็ไปรายงานจากที่อื่นด้วยนะครับโดยอาศัยส่วนมากก็เล่ทาง YouTube เลยมากครับผม ลักษณะเด่นของปลาชะโอนนะครับ คือสิ่งสิ่งแรกเลยสำคัญคือเนื้อ เนื้อปลาเนี่ยมีรสชาติที่เขาเรียกว่าที่มัน อ่าตะวันออกเรียกว่าเนื้อปลามันร่อยนะครับเนื้อมันนุ่มเนื้อเนื้ออ่อนเลยครับ ที่สำคัญคือ ปลาในลุ่มน้ำปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมันเป็นน้ำธรรมชาตินะครับมันทำให้เนื้อปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยมีมีรสชาติที่ เหมือนกับน้ำปลาทำได้ทำธรรมชาติเลยครับก็บางคนเขาก็เลยว่าเลี้ยงได้เลยครับมันบางคนเขาก็ต้องใช้นะว่ามัน แกตั้งคำถามว่าเลี้ยงได้ไหมอะไรแบบนั้นแหละครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มี คำพูดอะไรที่เราทำให้เราเสียกำลังใจนะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงได้เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงได้ดีดีอะไรแบบนั้นครับเรื่องการตลาดเนี่ยเอ่อเรา เอ่อเราไม่มีปลาให้เขาเอง นะครับเพราะว่า ผมทำปลาไม่ไม่ก็ยังกังวลอย่างนั้นเลยเรื่องการตลาดว่าจะไม่มีไม่มีที่ขายแต่ว่าพอปลาเราออกเนี่ยกลับไม่พอต่อความต้องการของตลาด ถ้าในชะอวดนะครับ ในชะอวดนะครับผมผมผมว่าผมเป็นคนเจ้าเล็กที่เลี้ยงเลี้ยงครับนะ ที่เจ้าเล็กที่เลี้ยงปลาชะอวดเลย แต่หลังจากนั้นก็ผมได้ ขยายขยายเรียกว่าขยายเครือข่ายนะครับ จนตัวนี้นะครับได้ในปลาชะอวดเนี่ยเลี้ยงกันกันละกันกันไล่เลยครับ ซึ่งสำคัญคือระบบน้ำนะครับระบบน้ำเราดีระบบน้ำเรา ดูแลใจใจเรื่องระบบน้ำสำคัญ ผมเลี้ยงปลาเนี่ยไม่เคยจ่ายยา กับปลาเลย ตั้งแต่เราเลี้ยงมาเนี่ย ปัญหาในการเรื่องโรคเรื่องอะไรเนี่ยครับ ไม่เคยพบเลยครับ คือราคาเนี่ยครับ ในตรงตลาดตอนนี้ครับหาซื้อได้ยากเลยครับราคาเนี่ยตั้งต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับขนาดปลาเนี่ยอยู่ที่สิบห้าตัวโลแต่ว่าถ้าว่า ขนาดที่ใหญ่ขึ้นสิบตัวโลเนี่ยราคาจะไปถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยครับ บ่อนี้ก็คือบ่อปลาปลาเจ้าอุ่นนะครับบ่อนี้บ่อปลาเจ้าอุ่น
ที่น้ำนี่ต้องเวียนตลอดเลย
ครับน้ำตรงเวียนตลอดกับกลางวันเราใช้เป็น โซล่าปั๊มนะครับโซล่าปั๊ม ถึง ใช้น้ำข้าวน้ำออกเป็นน้ำบุญนะครับ
ถึงมันเลี้ยงกี่วันนะครับปลาโมนี่
ปลาโอ๊ตนี่ใช้เวลาหกเดือนครับ หกเดือน เริ่มจับได้ตั้งแต่ห้าเดือน นะครับ
อ๋อตัวไม่เท่ากัน
ครับตัวไม่เท่ากันครับ ตัว ใส่ใหญ่ๆกันหรอขัดค่ายก่อน
อืมซึ่ง อ่าลูกมันเนี่ยมันมาขนาดไหนได้ตอนมาเอามา
เอ่อลูกปลาเนี่ยมาในขนาดความยาวอยู่ที่นิ้วครึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะซึ่งผมมันใหญ่สุดตั้งแต่ตอนค่ายมันขนาดไหนได้
ใหญ่สุดคือเอ่อ เจ็ดตัวโลครับ
เจ็ดตัวโล
ครับ
หกเดือนถือว่าใช้ได้ซึ่งซึ่งขนาดโบต่อต่ออัตราในการเลี้ยง
ครับ เอ่อบ่อตรงนี้นะครับเอ่อ ความกว้างความยาวเนี่ยกว้างสี่เมตร ยาวแปดเมตรเนี่ยจูปลาได้สองพันห้าร้อยถึงสามพันตัวครับ
ได้กี่โลนะถ้าว่าบอเนี่ย
เอ่อสองพันห้าร้อยตัว อ่าแต่ว่าเฉลี่ยโดยโดยเฉลี่ยอยู่ที่สิบตัวโล
อืม เฉลี่ยสิบตัวโลนะครับ
ครับ พอเหล็กสุดที่สิบห้าใหญ่สุดที่แปด ก็อยู่ตรง
กำไรเป็นเป็นไงมั่ง
ก็ไม่ดีครับดีว่าปลาดุกไล่เท้า
นะอืมการตลาดคือไม่ต้องห่วงเลย
ครับ กับการตลาดนี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราแก่ค่ายอยู่บ้าน เอ่อมีก็มีคนมาซื้อแล้วที่สำคัญคือ บ่อปูนเนี่ยมันง่ายกับการดูแล บ่ซีเมนต์เนี่ยนะมันง่ายกับการดูแล เราอีกค่ายวันไหนก็ได้เราอีกค่ายตอนไหนก็ได้
อืม
เอ่อพอลูกค้ามาซื้อตีหนึ่งต้องดูตามลูกก็เราก็ค่ายได้เคยเปิดดามเองเลยก็จับเลือกจับอะไรเลย มันดูมันมันสะดวกกับกับการดูแลด้วยปลาตายปลาอะไรมาปีมาได้เราสามารถที่จะเห็นได้เห็นได้ชัดครับ
อืมซึ่งมันสามารถเลี้ยงหลวงกับปลาได้มั้งอะครับ
เอ่อปลาจะโอ้นั่นเป็นปลาที่กินเนื้อ
อ่ะ
นะครับปลาจะ สามารถที่จะเลี้ยงกับอ่า ปลาหม้อใส่ได้ครับแต่อย่าใส่หน้าแน่น นะครับแต่ว่าใส่ปลาหม้อหน้าแน่นนี่เวลาให้อาหารหมากเลยทำมันทำให้น้ำเสียได้ นะครับ
อืม ซึ่งโนไอโบโนเป็นเป็นอะไรครับ
โบนี้เป็นเอ่อ โบนี้เป็นห้อยโค้งครับ ห้อยโค้งถึงก็เริ่มที่จะเนี่ยครับถึงจะโกอ่า มันจึงว่างไข่เนี่ยเราจะเริ่มจะมีตัวเล็กขนาดนิ้วก้อยเนี่ยครับมีเยอะเยอะเลยครับอันนี้เราเราเพิ่งเอามาเลี้ยงได้ไม่ ได้ไม่กี่เดือนที่ ครับ
อืมซึ่งปั๊มน้ำนี่ไม่เปลืองไฟจังนะครับเนี่ย
อ่านี่เป็นโซล่าปั๊มครับ
อ๋อ
เป็นโซล่าปั๊มกลางวันก็ทำงานกลางคืนก็ปิดครับกลางคืนก็ไม่ได้กลางคืนก็ปั๊มก็หยุด
อืม
กลางวันจะทำงานตลอด
ซึ่งเรื่องงานป่าวนเรื่องงานห้อยโค้งเนี่ยครับปันปือมันมันต้องใช้
ก็ อาหารลอยโค้งนี่ก็เราก็ อ่าว่านให้อาหารเศษเศษอาหารที่เราเลือกเลือกก็เอามาใส่ได้ครับ
อืมซึ่งอาหารป่าวนเนี่ยก็เป็นอาหารกินเนื้อ
อ่าเป็นอาหารปลากินเนื้อครับ
อ๋อ ซึ่งในส่วนปาล์มนี่มีอะไรบ้างเลยครับ
ส่วนปลานี่ก็นี่มีผึ้งกับมีผึ้งโพรงนะครับบ้านเราก็เรียกว่ามินโตนะครับมินโต
เป็นไงได้ผลดีไหมครับเลี้ยงในส่วนปาล์ม
ก็ได้ผลดีครับได้ผลเพราะว่าเราพื้นที่ที่มันว่างเปล่านะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มผล เพิ่มเพิ่มแล้วเพิ่มเพิ่มรายได้ ให้ให้กับเกษตรกรตัวไปได้นะครับแต่ว่าสนใจก็ลองเข้ามาเลยครับนะ
นี่ก็มีอะไร
ตรงนี้เป็น ในส่วนนี้ก็คือ ปลาดุกนะครับเป็นปลาดุก อ่าปลาดุกก็เรามีอยู่สองบ่อ นะครับบ่อหนึ่งก็เราปล่อยสามพันตัว นะครับ แต่ปลาดุกเนี่ยเราเลี้ยงเราไม่ได้ค่ายไม่ค่าตัวไปนะเพราะเรามีเรามีเครือข่ายที่จะ ผู้แปรรูปนะครับ คือปลาดุกเนี่ยตัวไปเนี่ยเขาค่ายเขาเลี้ยงกันเนี่ย ไปดีกว่าแม่ค้า ตกลงราคากันก่อนเลี้ยง ราคาที่ที่บาทที่บาทเนี่ย แต่ว่าพอว่าปลาดุกใหญ่จับได้เนี่ย พอไปบอกไปค้ามาจับเนี่ยไม่ค้ากดราคาทันที ใช่ไหมครับจากที่ตกลงกันโลห้าสิบบาทก็เหลือโลสี่สิบห้าบาทหรือว่าที่สิบบาท แต่ว่าเราเลี้ยงกับเราเลี้ยงเนี่ยเราติดต่อว่าเราไปดิวอยู่กับเครือข่ายที่เขาทำปลาดุกแปรรูปเนี่ยเช่นปลาดุกราปลาดุกแดดเดียวเนี่ย เราขายได้ถึงโลละหกสิบบาท นะครับพอราคานี้อยู่อยู่ราคานี้ครับ
อืม อืม
มันทำให้ การขาดทุนในการเลี้ยงมันไม่มี นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวนะก็คืออ๋อการงานคือไปดิวไอ้ก้อนดิวดิวกับดิวกับโม่ทำแต่รูป
ครับเพราะว่าเราตั้งเครือข่ายวิสาหกิจที่เราเป็นเครือข่ายเราจับมือกัน นะครับแล้ว ก็พอว่าเราปลาเราได้ได้ทีเนี่ยเขาจะสลับกัน นะครับคนนี้เลี้ยง เดือนนี้ อีกคนเลี้ยงเดือนนี้อีกคนเดือนนี้จะสลับเวียนกันครับมันก็เลยทำปลาทำให้ปลาเนี่ยของเราที่ที่ปล่อยเนี่ยราคาไม่ตก นะครับ
นี่อันนี้ว่าปลาดุกเหมือนกัน
ครับอนุอนุปลาดุกแต่ต้นตรงนู้นเป็นมีบ่อดินเลยกัน นะครับ
ก็คือส่วนปลานี่สามารถทำได้ได้อย่างนอกจากปลามันนะ
ครับ ในในส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อบ่อดินเนี่ยที่เราเลี้ยงเราเลี้ยงปลาดุกด้วยตรงนี้นะครับเนื้อตรงนี้เนื้อที่ประมาณรวมแล้วทางเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณเกือบเกือบไร่ ที่เป็นบ่อดินนะครับ
นี่ปลาดุกลงบ่อดินปกติทั่วไป
ครับครับผม
ครับ อาหารก็คือแต่ว่าดูแต่ตั้งน้ำน้ำมันไม่ช่วยมันในในบ่อ
อ่าน้ำไม่ไม่ด้วยมันมันในบ่อบ่อซีเมนต์บ่อน้ำในบ่อซีเมนต์มันเป็นน้ำดีมันไหลวนได้ตลอดเวลา แต่อันนี้เราเลี้ยงกับน้ำบ่อธรรมบ่อ ที่เขาเลี้ยงกันบ่อเบิ้ลบ่อต่อไปครับน้ำมันจะสีออกสีเขียวๆไปนะครับ
ที่ก็เดี๋ยวต้องอย่างไอ้ปลาไหลเลยไหมของนาตัว
มีปลาไหลเลยครับตัวนี้ นี่ว่าเอาตาข่ายคลุมลูกปลามันพอนกมัน
โอ้หลอกกิน
เออเพราะว่าลูกพอลูกปลามันลงนกมันลงมา กินเม็ดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ครับ
เอา
ครับครับในส่วนตรงนี้ก็คือบ่อบ่อปลาไหลนะครับเป็นที่เรา เอ่อ เริ่มที่จะลองทดลองเลี้ยงว่า เอาปลาไหลมาให้มันเพาะพันธุ์เองนะครับเริ่มจะมี แล้วเราทำรังทำไรไว้ให้มันครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็มีอยู่ที่ที่ป่าบ่อ
ทีนี้ บอก บอกกี่ตัวอะไรครับ
เอ่อเราใช้ไปบ่อหนึ่งไม่เกินห้าตัวนะครับ บ่ไม่ไม่เอ่อปลาไหลที่ไว้ไว้เจริญพันธุ์นะครับ ใส่ไปบ่อประมาณห้าตัว นะครับแล้วก็ทำรังไว้ให้มัน อ่าสองรัง ตัวตัวหนึ่งโบ นะครับเดี๋ยวเป็นร่นตรงนู้นก็คือโบเอาลูกปลาไหล
ถึงงานมันกินอะไรแบบอะไรตรงเนี้ยครับ
อ่ากินอาหาร อาหารลูกอาหารอาหารกินเนื้อกันแต่เป็นอาหารชนิดเม็ดเล็กครับลอยน้ำให้มันกิน
ซึ่งเราทำพืชโรโพเมียโดนเต้เลย
คือปลาไหลเนี่ยมันเป็น เป็นสัตว์ที่มีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน คือปลาไหลน้ำหนักปลาไหลตัวเอียดเนี่ย มันน้ำหนักไม่เกินสามขีดเนี่ย ปลาไหลจะเป็นเพศเมียหมดแต่ว่า พอน้ำหนักมันมากขึ้นเนี่ยครับ สามขีด ขึ้นบนเนี่ยมันจะกลายเป็นเพศผู้ นะครับ
อ๋อ คือง่ายๆคือใส่ไปได้พี่
ครับใช้ไปได้เพศครับ คือมันเป็นสองเพศในตัวเดียวกันเหมือนกับอ้อย หอยคมอ่าหอยคมก็เป็นหอยที่มีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน
โอ้ยโก้โก้
ในตรงนี้เป็นบ่อปลาไหลลูกปลาไหลที่ เราคุ้นไว้นะครับเอ่อเอาปลาไหลขนาดขนาดนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อย ขนาดแม่โป่งเนี่ยตอนนี้ ได้ประมาณสองเดือนแหละ ก็ตอนนี้ก็ ถือว่ามันตัวก็ ใหญ่ขึ้นแหละเริ่มใหญ่ขึ้น ช่องทางที่ต่อนะครับตรงนี้เป็น ศูนย์นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีประมงลุ่มน้ำชะอวดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า หก สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งหรือสถานที่ก็คือบ้านเลขที่หนึ่งสองสามหมู่ที่สองตำบลชะอวดอำเภอชะอวด นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บ้านตาตาโทนครับตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านตาตาโทน
รายการเหวนเมืองใต้ สนับสนุน ส่งเสริมการท่องเที่ยว ตำนาน เรื่องเล่า รากเหง้าบรรพชน กิจกรรมเพื่อชุมชน